สวัสดีครับเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับสู่รายการ Hack Your Life นะครับ วันนี้กลับมาเจอผมอีกแล้ว ซึ่งวันนี้เราจะมาค้นพบ hack ของเหล่านักแสดงระดับโลก เขามีวิธีการทำงานอย่างไร คิดยังไง และเราจะเอามาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันให้กับเราเพื่อมีประสิทธิภาพที่สูงที่สุด และทำงานได้ไม่ใช่แค่ 2 เท่า 3 เท่า แต่ 10 เท่าเหมือนที่ ในหนังสือเล่มนี้สอน ซึ่งหนังสือเล่มนี้นะครับเป็นหนังสือที่ผมเพิ่งอ่านเสร็จ เราก็เลยรีบอยากจะมาแชร์ให้เพื่อนๆได้มีโอกาสฟังถึงข้อคิดดีๆในหนังสือเล่มนี้นะครับ 10x is easier than 2x หากพร้อมแล้วเรามาลุยกันเลยนะครับเพื่อนๆครับ โอเค ก่อนอื่นเลยนะครับ หนังสือเล่มนี้ 10x เนี่ยเขียนโดยใครครับ หนังสือเล่มนี้เนี่ยเขียนโดย Dan Sullivan นะครับ ซึ่งเรียกว่าเป็นหนึ่งในโค้ชที่มีชื่อเสียงโด่งดังหนึ่งคนในแวดวงการธุรกิจทั่วโลก เพราะว่าเขาได้มีโอกาสโค้ชผู้บริหาร CEO และระดับเจ้าของเนี่ยเรียกว่าเป็นพันคนในระยะเวลาที่เขาทำงานมามากกว่า 50 ปี หายากนะฮะที่จะมีคนที่เป็นโค้ชที่เป็นเรียกว่าเป็นระดับ top ๆแบบนี้ที่เขาจะออกมาแชร์บทเรียนของเขา แล้วก็มาสอนต่อ แล้วก็มาอยากจะให้คนอื่นได้มีโอกาสเข้าถึงสิ่งที่เขาเรียนรู้ได้ และดรเบนจามินเนี่ยก็น่ารักมากเพราะว่าเขาได้ partner กับแดนซัลลิแวนแล้วก็มารวบรวมข้อคิดเหมือนกับมากลั่นกรองออกมา ให้คนอย่างพวกเราเนี่ยเข้าใจได้ง่ายขึ้นนะครับ จะบอกว่าหนังสือเล่มนี้เนี่ยผมอ่านแล้วเปลี่ยนชีวิตผมมากเลยแล้วทำให้เรามีมุมมองใหม่ๆ ในการใช้ชีวิตที่ดีขึ้นง่ายขึ้น สะดวกขึ้นและที่สำคัญที่สุดครับ มีความสุขมากขึ้นด้วยครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ เรามาเริ่มจากพื้นฐานก่อน คืออย่างนี้ครับ ที่เขาตั้งชื่อตัวหนังสือเล่มนี้ว่า 10x is easier than 2x หรือว่า 10 เท่านั้นง่ายกว่า 2 เท่า เพราะว่าอะไรครับ โดยปกติทุกๆคนเนี่ยพวกเราทุกคนอยากจะพัฒนาตัวเองขึ้น ให้เก่งขึ้นให้ดีขึ้นทุกๆ ปีอยู่แล้ว ซึ่งโดยปกติเนี่ยพวกเราจะมองว่าโอเค สมมติว่ายอดขายเมื่อปีที่แล้ว 100 ล้าน ปีนี้ขอเพิ่ม 10 15 หรือ 20%แล้วก็ค่อยๆเพิ่มเข้าไปเรื่อยๆค่อยๆโตค่อยๆโต ปัญหาของการทำแบบนี้เนี่ยที่คุณแดนเขาเสนอก็คือว่าจากการที่เขามีโอกาสทำงานกับเรานักธุรกิจและองค์กรใหญ่ๆ หลาย ๆ แห่งเนี่ยเขาค้นพบว่าการทำงานด้วย mindset แบบนี้มันจะทำให้เรารู้สึกแบบว่าเหมือนเราแค่แบบทำงานไปวันๆน่ะค่อย ๆ แบบเข็นไปเรื่อยๆเข็นไปเรื่อยๆแล้วก็แบบอ่ะเดี๋ยวอีกนิดอีกนิดอีกนิด คือมันไม่มีความท้าทาย แล้วพอเราทำงานแบบนั้นว่าโอเค ก็ไม่เป็นไรปีนี้ฉันก็จะค่อยๆโตแค่ 10ถึง20%หรือแม้แต่จะเป็น 30%ก็ตาม บางทีมันกลับกลายเป็นว่าเราโฟกัสในกับเรื่องเล็กๆ แทนที่พอเราเปลี่ยนมุมมองเราเปลี่ยน mindset ว่าเฮ้ยฉันไม่จะเพียงแค่ เพิ่มขึ้น 20-30%แล้ว ถ้าฉันอยากจะโต 10 เท่าล่ะ มันจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง และมันต้องทำอะไรบ้าง เพื่อให้องค์กรของฉัน หรือว่าให้ชีวิตส่วนตัวของฉันโตขึ้น 10 เท่า ซึ่งมันเป็นมุมมองอีกมุมมองหนึ่งเลยนะครับเพื่อนๆ คือถ้าหากเราตั้งเป้าหมายแค่ปีหนึ่ง10% 20% 30%คือมันดีนะ แต่ประเด็นคือ พอเราคิดว่าเฮ้ยฉันจะทำยังไงให้ฉันเติบโตขึ้น 10 เท่า มันจะปลดล็อกคำถามเซตใหม่ให้กับพวกเรา อย่างเช่น มีอะไร ที่ฉันไม่ควรจะทำ ที่มันฉุดเวลาฉันอยู่ เพื่อไม่ให้ฉันปลดล็อกศักยภาพของตัวฉันไปถึง 10 เท่าได้ แบบฝึกหัดง่ายๆเลยนะครับ ก็คือใช้หลักการ 80-20 ครับคืออย่างนี้ครับเชื่อว่าเพื่อนๆที่ดูช่องนี้น่าจะคุ้นเคยกับหลักการนี้ดูว่า 20% ของทุกๆอย่างที่เราทำในชีวิตประจำวันหรือในงานของเรานั้นเนี่ยเป็นตัวส่งผลลัพธ์ให้กับ 80% ของรายได้ของเราหรือกับชีวิตของเรา อย่างเช่นอะไรครับผมยกตัวอย่าง เหตุผลหนึ่งที่ผมทำแบบนี้ได้ก็เพราะว่ามีอย่างหนึ่งที่ผมมีวินัยมากๆก็คือเรื่องของการออกกำลังกาย เรื่องของการเข้าเฝ้าพระเจ้าการอ่านพระคัมภีร์ เรียกว่าเป็นเหมือนกับเป็นพื้นฐาน basic habits หรือว่าเป็นนิสัย basic ของผมที่ผมทำทุกๆวันที่ทำให้ผมสามารถจะทำอย่างอื่นๆ ให้ได้ทั้งหมดเลย มันแปลว่าแค่ 20% คือจุดเริ่มต้นของวันของผมเนี่ยผมรู้อยู่แล้วว่ามันเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดทำให้ผมสามารถจะเป็นผู้นำได้ สามารถให้ผมมีความรู้ใหม่ๆทำให้ผมเรียนรู้ทำให้ผมคุยกับลูกค้าทำให้ผมคิดไอเดียใหม่ๆ มาแชร์กับเพื่อนๆแบบนี้ได้ ก็เช่นเดียวกันกับในหน้าที่การงานของเราครับ มันจะมีประมาณ 20%ของทุกอย่างที่เราทำอยู่ในองค์กรของเราเนี่ยที่มันส่งผลส่งรายได้ผลลัพธ์ที่ 80% ขององค์กรของเรา อย่างยกตัวอย่างครับ ผมเชื่อว่าถ้าเพื่อนๆทุกคนที่เป็นเจ้าของธุรกิจดูเนี่ยไปลองดูว่าลูกค้าของเราเนี่ยดูว่าใครบ้างหรือกลุ่มลูกค้าไหนที่เป็นคน contribute หรือเป็นคนส่งผลประกอบการที่มากที่สุดให้กับบริษัทของเรา ผมเชื่อว่าหากเพื่อนๆทุกคนมีลูกค้า 100 ราย ประมาณแค่ 20-30 ราย จะเป็นตัวที่เรียกว่าผลักดันให้กับองค์กรเราอยู่รอดมาได้ถึงทุกๆวันนี้ ที่ผมไปดูมาล่าสุดก็เจอแบบนี้ด้วยเช่นกันนะครับ ว่ามีลูกค้ากลุ่มประมาณ 20-30 กลุ่ม ตั้งแต่ที่เราเปิดบริษัทมาเนี่ย 20-30 รายเนี่ยเป็นตัว contribute รายได้หลักของที่บริษัทเราเลยก็ว่าได้ ดังนั้นพอเรารู้แบบนี้แล้วมันแปลว่าอะไรครับ เราก็สามารถที่จะตัดสินใจเลือกสิ่งที่เราจะทำและสิ่งที่เราจะไม่ทำมากขึ้น เพราะพอเรามีโฟกัสที่ชัดเจน เรามีโฟกัสที่เคลียร์มากขึ้น มันแปลว่าเราสามารถที่จะอุทิศตนอุทิศเวลาของเราลงทุนในเวลาของเราเพื่อแน่นอนครับ ถ้าเรามองในมุมของตัวลูกค้าใช่ไหมครับ ก็มองว่าก็อุทิศตัวเองลงทุนเวลาเพื่อจะไปคุยกับเขาให้มากขึ้น คุยกับกลุ่มลูกค้าเหล่านั้นมากขึ้น โฟกัสในสิ่งที่สำคัญที่สุด ซึ่งส่งผลตอบแทนให้กับเรามากที่สุด อันนี้คือเป็นสิ่งที่ผมว่ามันจะปลดล็อกเพื่อนๆอย่างมากเลยหากเพื่อนๆดูคลิปนี้อยู่ เพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่เรามองแค่ว่าค่อยๆเพิ่ม มันจะทำให้เราแบบ มองทุกอย่างเป็นปัญหาไปหมด เรื่องเล็กเรื่องใหญ่ก็เป็นปัญหาหมด แต่พอเราเปลี่ยนมุมมองใหม่ ตั้งคำถามใหม่ มันจะทำให้เราปลดล็อกและค้นพบสิ่งที่แบบเราอาจจะไม่เคยคิดมาก่อน และทำให้ทั้งตัวเราในฐานะเจ้าของธุรกิจ หรือหากเราเป็นผู้นำทีม เราสามารถที่จะ drill down focus ของเราได้มากขึ้นทำให้เราสามารถที่จะรู้ว่าอะไรที่สำคัญกับเรา และทีมงานของเราได้ง่ายขึ้นด้วยเช่นกัน อันนี้คือเหตุผลแรกที่ทำไม อันนี้เป็นข้อคิดแรกของหนังสือ 10x is easier than 2x นะครับ อันนี้เป็นเหตุผลทำไมมันถึงง่ายกว่า ข้อคิดที่2ครับที่อยากจะมาฝากเพื่อนๆครับ ก็คือจากการที่ทางคุณแดนเนี่ยเขาได้มีโอกาสทำงานร่วมกับนักธุรกิจและผู้ประกอบการมากมายทั่วโลกเนี่ยเขาได้ค้นพบอย่างหนึ่งครับว่า คนที่เป็น high performers เนี่ยหรือว่าคนที่เขาเป็นเหล่านักธุรกิจที่แบบ perform อยู่ต้นๆของทุกๆสายงานเนี่ยเขามักจะมีวิธีการบริหารกำลังของเขาแตกต่างกับคนอื่นแล้วยิ่งคนที่เป็นตำแหน่งสูงๆยิ่งมากเท่าไหร่เนี่ยมันแปลว่าเขาจะรู้ถึงความสำคัญของการตัดสินใจของเขาเราลองจินตนาการดูสิครับหากเราเป็นทิมคุกที่เขาเป็น CEO ของ Apple บริษัทที่มีมูลค่า 3 trillion dollars การตัดสินใจ 1 การตัดสินใจของเขา มันเอฟเฟกคนอีกเป็นล้านคนที่เป็นลูกค้าของเขา และหากการตัดสินใจนั้นผิดแน่นอนครับ มันก็มีผลเสียอย่างมากมายที่เกิดขึ้น ดังนั้นทิมคุกจะมานั่งแบบ worry เรื่องเล็กๆน้อยๆตลอดเวลาทั้งวันได้ไหมครับ ก็ไม่มีทางได้จริงไหมฮะ ดังนั้นเขาก็ต้อง make sure ว่าสมองของเขานั้น bright และอยู่ในเรียกว่า peak performance ให้มากที่สุดในการทุกๆ ตัดสินใจของเขา ดังนั้นเขาก็ต้องเลือกที่จะลงทุนในเวลาที่ถูกต้องด้วยเช่นกัน ดังนั้นหากเขามีการตัดสินใจที่ดี และการตัดสินใจที่สำคัญกับองค์กรเขาเขาก็ต้อง make sure ว่าตัวเองนั้นพักผ่อนเพียงพอ มีการจัดอัดหนักอัดเบาทั้งผ่อนทั้งแรง ซึ่งมันแตกต่างกับ mindset ของถ้าศัพท์ของคนเมืองนอกเขาเรียกว่า hustle culture คือแบบ go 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 มึงไม่ต้องนอนทำงาน 24 ชั่วโมง 12 เดือนจัดไปจัดไปเพื่อจะปั้นโปรเจกต์อะไรอย่างนี้ ซึ่ง ในระยะเวลาสั้นๆ มันอาจจะทำได้ แต่เมื่อไรก็ตามที่เราเริ่มโตขึ้นมายิ่งถ้าคุณเป็นผู้บริหารระดับสูงที่ดูคลิปนี้อยู่เนี่ยมันก็ยิ่งแปลว่าทุกๆ การตัดสินใจของเรานั้นสำคัญ เราก็ต้องเข้าใจที่จะบริหารพลังของเราให้มากขึ้น คุณแดนก็เลยเสนอวิธีการของเหล่านักแสดงชั้นนำของโลกว่าเขามีวิธีการยังไง เขาก็ไปดูว่าเฮ้ยนักแสดงที่แสดงละครหรือแสดงโชว์ที่ยิ่งใหญ่ที่ต้องใช้ร่างกายเยอะที่ต้องใช้ร่างกายหนักๆที่มันยากมันท้าทายเนี่ยเขามักจะมี period อยู่ 3 period ครับเพื่อนๆ period หรือว่าช่วงเวลาของการเตรียมตัว ช่วงเวลาของการ perform ก็คือพอฝึกซ้อมแล้วก็แสดงลงมือทำแล้วพอหลังจากที่เขาแสดงช่วงหนึ่งที่หนักๆปั๊บที่เขามีโชว์อัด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 กันเยอะๆพวกเขาต้องทำอะไรครับ ต้องเติมพลังหรือสิ่งที่เรียกว่า rejuvenation ก็คือการเติมร่างกายการฟื้นฟูร่างกาย ในหนังสือเล่มนี้เขาไปไกลถึงขั้นว่าผู้บริหารทุกคนควรจะเซตวันหยุดไว้ล่วงหน้าเลยนะครับ ปีละ 150 วัน 150 วันเนี่ยเรียกว่าเกือบๆจะครึ่งหนึ่งของปี ไม่ใช่ว่าเราไม่ทำงานนะครับ แต่สิ่งที่เขากำลังเสนอคือว่ายิ่งถ้าคุณเป็นผู้บริหารระดับสูงมากเท่าไหร่ การตัดสินใจของคุณยิ่งสำคัญมากเท่านั้น และมันไม่มีทางที่คุณจะตัดสินใจได้คมได้ดีที่สุด หากคุณเหนื่อยอยู่ตลอดเวลา ดังนั้นการที่เรามี gap ของการฟื้นฟูจิตใจ ฟื้นฟูร่างกาย นั้นจะยิ่งทำให้การตัดสินใจหรือ Impact ที่เรามีต่อธุรกิจของเราในทุกๆ การตัดสินใจของเราทุกๆ การปฏิสัมพันธ์กับลูกค้ากับทีมงานของเรา ทุกอย่างมันจะมี Impact ที่ดีขึ้น ก็เปลี่ยนมุมมองผมเหมือนกันนะครับ เพราะว่าผมเองก็เป็นคนหนึ่งที่แบบเฮ้ยฉันแบบชอบแบบปุ๊บปุ๊บปุ๊บ go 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 กันอยู่ตลอดเวลา แต่เมื่อกี้คิดมาแล้ว ถ้าวันหนึ่งองค์กรเราใหญ่ขึ้นเนี่ย เราต้องดูแลคนมากขึ้น เรามีลูกค้ามากขึ้น ถ้าเราจะ go แบบนี้ตลอดไปเนี่ยถ้าเราออกไปข้างนอกเราจะกลายเป็นคนแบบคือพอมันให้จนหมดคือมันไม่มีอะไรให้แล้วมันก็จะอะไรครับมันก็จะเหี่ยวแล้วมันก็จะเหนื่อยแล้วมันก็จะเครียดแล้วมันก็จะอยู่ในเขาเรียกว่าวงโคจรของแบบการล่วงล่วงล่วงลงแบบนี้ซึ่งมันก็ไม่เป็นประโยชน์กับใครเลยคือมันก็ไม่เป็นประโยชน์กับทีมงานเรากับธุรกิจของเรากับครอบครัวของเราแล้วมันก็ไม่เป็นประโยชน์กับตัวเราด้วยก็เป็นมุมมองที่2ที่อยากจะฝากเพื่อนๆไว้นะครับก็คือการจัดแบ่งเวลาให้มี3ช่วงเวลา ช่วงเวลาเตรียมตัวฝึกซ้อมช่วงเวลาการ perform ที่ถึงเวลาที่ต้องแบบลุยหนักๆแล้วก็ช่วงเวลาของการพักผ่อนและฟื้นฟูขอพูดเสริมเรื่องตอนช่วงเวลาฝึกฝนนิดนึงนะครับฝึกฝนอันนี้จริงๆแล้วเราสามารถจะไปพ่วง tie in กับการเขาเรียกว่า preparation and organization อันนี้เป็นช่วงที่เรียกว่าเป็นซีซั่นของการจัดประชุมเพื่อทำความเข้าใจกับทีมเพื่อจัดระเบียบขององค์กรอันนี้อาจจะเป็นช่วงที่หลายๆองค์กรที่กำลังจะเติบโตกำลังสร้าง process ใหม่สร้างกระบวนการการใหม่เขียน scope of work เขียน standard operating procedure ใหม่เพื่อจะสอดคล้องกับเป้าหมายขององค์กรในขณะที่องค์กรกำลังเติบโตขึ้นอันนี้ยังไม่ใช่ถึง performance นะตีว่าเราวางแผนการจัดเตรียมการจัดระเบียบกันเพื่อสมมติว่าเรามีโชว์ครั้งใหญ่เนี่ยแหละโชว์ครั้งใหญ่คือช่วงที่เราต้อง perform แล้วดังนั้นก่อนที่จะถึงโชว์ครั้งใหญ่ถ้าเราพอเตรียมกันได้เรียบร้อยแล้วเราเตรียมการกันมาอย่างดีพอถึงเวลาโชว์พอโชว์เสร็จแล้วต้องมีช่วงเวลา พักผ่อนนิดหนึ่งฟื้นฟูร่างกายนิดนึงจะวัน2วันก่อนก็ได้ครับผมไม่ได้บอกให้เพื่อนๆที่เป็นเจ้าของธุรกิจทุกคนแบบอยู่ดีๆหนีออกจากธุรกิจไป6เดือนนะครับไม่ใช่แต่ว่าพอเราเข้าใจแบบนี้เราลองคิดว่าโอเคเราจะเริ่ม apply หรือเอามาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันของเราได้อย่างไรก็ลองเอาไปใช้กันดูนะครับอย่างของผมเนี่ยผมจะเริ่มจัดเวลาแล้วแบบตั้งใจกับการใช้เวลามากขึ้นโอเคช่วงเวลาเนี่ยผมขอแบบตั้งใจที่จะแบบพักผ่อนฟื้นฟูร่างกายหน่อยเราอาจจะไม่สามารถอยู่ดี take off อาทิตย์หรือ2อาทิตย์ได้แต่อย่างน้อยช่วงเวลาระหว่างวันเราแบบตั้งใจว่าโอเคช่วงชั่วโมงนี้กับ2ชั่วโมงนี้เราจะ rejuvenate ฟื้นฟูร่างกายของเราฟื้นฟูจิตใจสมองความคิดของเราเพื่อให้เราสามารถจะเติมพลังให้กับทีมงานให้กับลูกค้าของเราให้กับครอบครัวของเราได้ดีมากขึ้นนะครับอันนี้คือเทคนิคที่2ที่หรือข้อคิดที่2ที่อยากจะมาแชร์ให้กับเพื่อนๆฟังในวันนี้นะครับส่วนข้อคิดที่3ครับเชื่อว่านักธุรกิจทุกคนหรือว่าคนที่เป็นผู้บริหารหรือเป็น team leader ทุกคนเนี่ยก่อนที่เราจะมาถึงจุดนี้ได้เนี่ยทุกคนมักจะมี 10x ในเวอร์ชันของตัวเองอยู่แล้ว 10x ในเวอร์ชันของตัวเองมันแปลว่าอะไรครับการที่คุณจะประสบความสำเร็จถึงจุดหนึ่งเนี่ยมันจะมีจุดที่คุณต้องก้าวข้ามอยู่แล้วแบบคุณอาจจะต้องเปลี่ยนนิสัยบางอย่างคุณอาจจะต้องเรียนหนักขึ้นในช่วงเวลาหนึ่งเพื่อที่จะเอ็นติดหรือเพื่อจะสอบเข้าที่บางแห่งแสดงว่าจริงๆแล้วในชีวิตของพวกเราทุกคนเนี่ยมันมี moment ที่พวกเราเคยผลักตัวเองเกินไปกว่าที่เราเคยคิดว่าตัวเองจะทำได้ แล้วสิ่งที่ในหนังสือเล่มนี้บอกก็คือว่าจริงๆอ่ะถ้าเราเข้าใจแล้วเราจำมันได้เราก็สามารถทำมันได้ใหม่เพียงแต่ว่าลงมือทำในรูปแบบใหม่ในชีวิตของเรานั่นเองแน่นอนจากมุมที่เราตั้งใจที่จะอ่านหนังสือสอบเพื่อเอ็นหรือเพื่อสอบเข้ามหาวิทยาลัยบางแห่งหรือจะเป็นที่ไหนก็ตามจากจุดนั้นเรามา apply ในชีวิตของเราหรือในธุรกิจหรือในครอบครัวของเรามันก็จะเป็นอีกมุมหนึ่งแล้วมันอาจจะเป็นว่าวันนี้คุณอยากจะลดน้ำหนักคุณอาจจะกำลังจะอยากจะเปลี่ยนนิสัยคุณอาจจะอยากจะแบบหักดิบบางเรื่องหรือคุณกำลังจะปรับปรุงหรือคุณกำลังจะสร้างธุรกิจใหม่ มันก็เป็น season ของการที่เราจะต้อง 10x ด้วยเช่นกัน ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆ ลองเอา 3 ข้อคิดนี้จากหนังสือ 10x ไปใช้กันดูนะครับ <laughs> ลูกตามแล้ว แล้วเดี๋ยวเจอกันใน CEO Hack episode หน้านะครับ ขอพระเจ้าอวยพร ฝากกดไลค์ กด subscribe แล้วก็หากมีคอมเมนต์อยากให้เราปรับปรุงอะไรยังไง ก็ฝากทิ้งมาไว้ในคอมเมนต์ด้วยนะครับ แล้วพบกันครับ ขอพระเจ้าอวยพร บ๊ายบาย โอเค